บ่ได้ซอยซ้ำพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะ ไม่สวยค่ะ แต่ไม่ว่างนะคะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย วันนี้เจ๊ตื่นสวยค่ะ เพราะว่ามันปวดเบิด ปวดเนื้อปวดตัว ปวดเบิดกระโต ลุกก็บ่อยากขึ้นค่ะ สองน้อยก็ตื่นมาแล้วก็เขากวาดบ้านกวาดนะก็แม่ใหญ่เขาสิแล้วแหละพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่บ่พากันนำทีมบ่สุ ยายกบบ่นำทีมมื้อนี้นะ โอ้ บอกว่าอย่าก้นนะแม่ใหญ่นี่บ่ได้ฟังใด
สบายดีพี่น้องป้าลุง กวาดขี้เหงื่อ หกอีกแล้ว
มันหกกับพี่น้องเอ้ย เบิ่งผู้
สบายดีป้าลุง เอื้อยอ้ายสุขุสุคนนะ
บ่ได้อยู่นี่พูด
โอ้ย ไปจุดต่อพวก
เอารถเข็นมา เอารถเข็นมาไปดีไปกวาดไป
นี่นี่ อันนี้ได้สะ
เรียกว่ารถเข็นมาดันไป
อันนี้ได้สะ
ยังหาไปจุดได้
ฮุบเข้าไปในกระเหงามันน่ะนะ โอ้ย
ได้แล้ว
ไปทำไม อาโกย พี่น้องเอ้ย จะมาปวดเมื่อยปวดตรงปวดโตแทนลุกก็บ่อยากไหว ลุกแทบจะไม่ขึ้นเลยวันนี้จ้า ตื่นมายังบ่ทันเลย ช่องน้อยนี่เขากวาดบ้านจนสิแล้วเลยค่ะ แม่ใหญ่ได้บ่สุคนนี่นะ แม่ใหญ่บ่ได้ก้นนี่นะ บอกว่าอย่าก้น อย่าก้น มันบ่ได้หลายได้ทางปุ่น มันสูงอยู่แล้ว จะไปก้นให้กระหงแหละ ก็เบิ่งย่างก็สิล้มแล้ว ยังมาหาก้นนั่นก้นนี่ เป้าบ่ได้ฟังนี่แม่ใหญ่นี่ มันบ่หลาย เจะก้นแนวนี้นะ ทางนู้นน่ะมันสูงกว่าทางนี้ ถ้าก้นมันต้องก้นลงเลิกๆ ลงทางพุ้นน่ะ โอ้ย ปวดเมื่อยโตเลย ลูกแทบบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้ว่าจะตะเกียบซีสิพาไปใส่อีกค่ะ จะไปไหวไหมเนี่ย ว่าสิฮุบ ฮุบ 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 ฮุบใส่ เออ เทลงโลดนะบอย วันนี้ทำด้วยไม่ไหวดอกเด้อ พูดนะ จุน่าอาหาร ผู้ใดอย่างอันนั้นนะ
ฮะ
จุน่า พูดนะ
ยังบ่ทันได้เก็บเอา เก็บ
บ่ ให้ไปใหญ่กว่าแนวนั้นแล้วแห้งกันน่ะ ตัวนั้นก็ปวดแขนอีกระดับ
เจ้าเฮ็ดส่ำนั้นก็พอแล้ว
เออ
ยังสิลืมเลย เก็บให้เขามันไปโหอีกเลย
เออ เก็บเขาก็นึกโกรธเหงาอันนั้นแหละ
ไปวิ่งอยู่ไป
เดี๋ยวอยู่มาเด้อ
ไฟดับ
ไฟดับอีกแล้วบ่ โอ้ ไฟอันนั้นน่ะ
นี่ นี่ดับ แล้วไฟนี่ นี่ดับ
เออ
ซื้อก็กินไปจ้า กินไปเลย
โอ้ย จักผู้ใดแน่แหละแม่เอ้ย เขาซื้อแล้วเขาก็กินแล้วเขาก็ถิ่ม ถังขยะตรงนั้นมันก็บ่ใหญ่เลย
ใช้ตัวเลยค่ะอยู่หั่น
อยู่เลย
นี่ รถมันก็
มาจุดดอก
เออ เยอะให้ดีกว่า
โอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว
เดี๋ยวเอาขึ้นมา
ปวดกล่องไว้เรียบร้อย กล่องนั้น ปวดกล่อง เนี่ย โอ้ย ง่ายนี่ ไปให้ลูกเขาไปเด้อ เขาไป โอ้โห น้ำใจเขาเด้อ
เนี่ยนี่
ลาเดี๋ยวนี้ไหม
เป็น
เป็นยัง น้ำ
นี่ นี่ นี่
ต้นเนี่ย
น่าเก็บเลยเห็นแล้วของนางนี่ก็ไม่ได้
ยังเบิ่งมาปลูกงามแล้วตัดทิ่ม
ตัดทิ่มลงละอ๋อ
เบิ่งนี่ว่าเนี่ยเบี้ยน้อย ปลาไปโลด เรื่องผัวกู
มันจะซื้อแล้วเฮ้ย
น่ะ ทุกคนมันน่ะ ทุกคนเอา ปล่อยเลย ปล่อยเลย
เออ ตีน ตีน
บ่วงไป น่ะ น่ะ บ่วงเข้าไปเลย
โอ้ย เฮ็ดดีเด้อเว้ย ไม่
บ่วงเข้าไปเลย
โอ้ย
ปวดก้อนนั่นเลยนะ มาหกน้ำเลย
เดี๋ยวมาไหม
นี่เชื่อว่านี่ นั่งโฮมมาเลย
เราเปียกมานั่งโฮม มันงออยู่ อันนั้น ใส่ก็คูณหรือจะหันกับแม่ แม่เพิ่นเอามาใส่แบบน่ะ
นี่เนี่ย
ยืนใช้จังประตูวัด
มันเป็นโฮมเขาผูกใส่ก็คูณใส่น่ะ
เมื่อย
เออ ไปนะ
อันนี้ไปตั้งไว้ใส่ขยะอีกเด้อ
เดี๋ยวเราจะพูดไปลองพูด ไอ้นู่นน่ะเป็นเกาะ ตัวมันเป็นพวกมนๆ น่ะ นั่นแล้ว
กวาดต้อมข่าวติล่ะ ต้อมไปเป็นกอง มึงจะกวาดไปไร ต้อมไปเป็นกองมาให้บอยมาตักเอา กูได้ไปปลูกมันไว้อยู่หั่นนะ
นี่ไง
ปลูกไว้ให้หยัง
เนี่ยเขาสีใส่
นี่ไปทำมันนี่แล้ว
อ้าว คือเฮ็ดหัวอยู่เพิ่งวึ่งอยู่แท้อันนั้นน่ะ ฮะ ล้างแล้วบ่หน้าน่ะ
ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
เออ
คือหัวจะบ่หวีอยู่ เอา คือบ่สวัสดีล่ะมื้อนี้น่ะ โอ้ หัวก็บ่หวีอยู่พี่น้องเอ้ย ล้างหน้า ได้เฮ็ดหยังนำเขาอยู่บ่มื้อนี้น่ะ ฮะ
เช็ดบ่วง
เออ เช็ดบ่วง หน้าที่น่ะมีแต่เช็ดบ่วงอย่างเดียวบ่
ให้บอยล้างถ้วย
ให้บอยล้างถ้วย ให้บอยล้างแล้วบ่ถ้วยน่ะ ให้บอยยังบ่ได้ล้างถ้วยอยู่บ่
เออ
โตละดื้อเนาะจู โตละดื้อ เบิ่งกว่าพุ่นน่ะ ความดื้อมันน่ะ
เออ
เบิ่งกว่าความดื้อมันน่ะ
ขี้ตมหลาย
ขี้ตมหลาย ตมในไส เด้
มาอยู่
ปล่อยมันโลด
มันอยากแล่นใส่ลูกค้า
มันแล่นหยอกเขาเจ้านะ
หยอกกัด
มันกัดบ่
อืม กัด
กัดเด็กน้อยนะ
กัดผู้ใหญ่ก็กัด
โอ้ย อันวิทยุกับอันนี่บ่ได้ห่างกันเลยนะ โพดโพ
ผู้ใดนี่นะ ฮะ บ่ โทรศัพท์สิโทรหาแม่สุกบ่
ใช้โทรศัพท์เฮา
ใช้โทรศัพท์ ไผสิเอาลงให้นะ บ่
ปุ้ยบ่ ไปปุ้ยบ่
เออ
เบิ่ง เบิ่ง ตีใส่นี่ นี่ เออ ตีใส่หน้าจอโทรศัพท์
เนาะ
เฮ็ดยุมัน เฮ็ดยุมัน
ฟังเพลงก่อน
บ่ เปิด เปิด
ของน้องพรม่วน
ของน้องพรม่วน อยากฟังของน้องพร
แต่ว่าเตะกับปาซี ปาซีบ่มาซ้ำบ่
ปาซีเราจะ
เราย่าน มึงย่าน เราย่าน หรือมึงย่านละ
เราย่านแพ้
คลิปนี้จะเก็บบรรยากาศยามเช้าๆ ซะนี่แหละเด้อพี่น้องเด้อ แกล้งมันอีกแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยจ้า กดซับสไครบ์ให้เจด้วยเด้อจ้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า